ไฮโซหนุ่มชมเปราะเลือกคนไม่ผิดได้นางเอกคนนี้เป็นภรรยาตระกูลหมื่นล้าน สวยสง่าออร่าไร้ที่ติจริงๆ แถมยังวางตัวดีมาโดยตลอดสำหรับริต้าศิริต้าเจนเซ่น และไม่แปลกใจเลยที่สามีนักธุรกิจกรณ์ณรงค์เดชจะทั้งรักและหลงสุดๆ แม้ตอนนี้จะมีพยานรักด้วยกันหนึ่งคนแล้ว แต่ดีกรีความหวานก็ไม่ลดลงเลย ล่าสุดหนุ่มกรณ์ก็ได้เผยคลิปสาวริต้ากับลูกบทบาทสะใภ้ตระกูลณรงค์เดชจูงมือคุณพ่อสามีเดินเล่นออกกำลังกาย พูดคุยกันอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า หนึ่งในเหตุผลที่รักผู้หญิงคนนี้หมดทั้งหัวใจ ทั้งนี้หนุ่มกรณ์ก็ยังเอ่ยปากชมศรีริต้าภรรยาคนสวยอีกด้วยว่า ตอนแต่งงานก็ไม่คิดว่าจะได้ภรรยาที่สุดแสนจะประเสริฐ ได้แม่ที่ดีของลูก แถมเรื่องธุรกิจก็ช่วยสามีได้ดีเยี่ยมอีกด้วยล่ะค่ะ